เขาว่ามาอีกแล้วนะครับ เขาว่ามาเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ คำว่าเขาว่ามา ก็อาจจะมีทั้งเค้าโครงเรื่องจริงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเติมแต่งเข้าไปนะฮะ คลิปนี้นะครับ ลิเบอร์เรเตอร์ จุดสี่ห้า ปืนที่เขาว่ามาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ ปืนที่เขาว่ามาในคลิปนี้นะครับจัดว่าเป็นปืนที่ หายากในบ้านเรานะครับ หายากมากๆนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ แต่มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ นิตยสารเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนนี่แหละครับ ก็เป็นนิตยสาร ฉบับเก่าพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของค่ายใดนะครับ เคยได้มีการทดสอบนะครับ แล้วก็นำอาวุธปืนแบบนี้มารีวิวในรูปแบบของมุมหนังสือนะครับ ในยุคสมัยนั้นก็คงยังไม่มี YouTube หรอกนะครับ ก็เป็นปืนที่ ทำการยิงแบบครั้งละนัดนะครับ ไม่ใช่กึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีช่องบรรจุกระสุนสำรองไว้ในด้ามนะครับ ก็เป็นปืนที่หน้าตาแปลกประหลาดพอสมควรนะครับ ประวัติเจ้าปืน ลิเบอร์เรเตอร์ แบบนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นจากที่ยุโรปก่อนที่แรกนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทางฝั่งของยุโรปนั้นก็รบกันประเภทที่ว่า แหลกกันไปข้างหนึ่งนะครับ หลายประเทศบอบช้ำจากภาวะสงครามนะครับ ส่วนในฝ่ายของเอเชียอย่างบ้านเรานะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าญี่ปุ่นเป็นเจ้าเอเชียนะฮะ รบกันประเภทที่ว่าโอ้โห ได้เสียกันไปข้างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าปืน ลิเบอร์เรเตอร์ นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาในสหรัฐนะครับ จำนวนถึงหนึ่งล้านกระบอกนะครับ แล้วก็นำไปส่งมอบให้กับฝั่งของยุโรปนะครับ เพื่อ นำไปแจกจ่ายโดยการโปรยมาทางเครื่องบินนะครับ ให้กับฝ่ายที่ต่อต้านอักษะนะฮะก็คือเยอรมันในสมัยนั้นนะครับ เพื่อ อาจจะเป็นการเอาชีวิตรอดหรือแย่งชิงอะไรสักอย่างก็ใช้ปืนแบบนี้แหละครับ ก็สืบเนื่องจากปืนแบบนี้นั้นผลิตง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ผู้ผลิตนั้นก็สามารถที่ผลิตได้เยอะนะครับ แล้วก็กล้าแจกจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า คุณภาพวัสดุก็ ก็ตามราคานะครับ แล้วทีนี้แหละครับ เขาว่ากันว่านะครับ ปืนแบบนี้นะครับ ลิเบอเรเตอร์ จุดสี่ห้า นะครับ เคยมีเข้ามาในบ้านเรา จำนวนหนึ่งนะครับ แต่พูดตามตรงผมยังไม่เคยเห็นนะครับ เขาว่ากันว่าเสรีไทยสายอังกฤษนะครับได้รับมอบปืนแบบนี้นะครับเข้ามาทำการลับในประเทศไทยนะครับ ก็ด้วยความ รักหวงแหนในแผ่นดินเกิดนะครับ นะฮะทำไงก็ต้องทำนะฮะ เสรีไทยสายอังกฤษนะครับนำอาวุธปืนทั้งแบบปพแปดหกนะฮะปืนทอมสันปืนหลายๆรูปแบบนะครับที่เข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วก็ปืน ลิเบอเรเตอร์ จุดสี่ห้า แบบนี้เนี่ยนะครับ โดยที่มีความมุ่งหวังว่าใช้กระสุนแบบเดียวกันนี่แหละกระสุนจุดสี่ห้านี่แหละ ไว้ต่อต้านญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปพแปดหกนะฮะหรือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ลิเบอเรเตอร์ จุดสี่ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็นทอมสันนะฮะ ก็ล้วนแล้วใช้กระสุนขนาดจุดสี่ห้าทั้งนั้นนะครับ ปืน ลิเบอเรเตอร์ ที่เข้ามาในบ้านเรานะครับผมไม่ทราบจำนวนนะครับเพียงแค่เคยเห็นในนิตยสารเท่านั้นเองนะครับแต่ก็นานพอสมควรนะฮะแล้วก็นิตยสารทวนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะฮะ แล้วเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนั้นยุติลงนะครับก็ประมาณปลายปีสองสี่แปดแปดนะครับ ฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะก็น่าจะรู้นะครับ ทางอังกฤษต้นสังกัดนะครับก็ ไม่ได้เรียกร้องปืนเหล่านี้กลับคืนหน่วยนะครับ ปืนเหล่านี้นะครับจึงตกอยู่ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ประมาณสองสี่เก้าศูนย์นะครับ เรามีพรบอาวุธปืนฉบับที่หนึ่งขึ้นมานะครับ บุคคลที่ได้รับมอบปืนเหล่านี้นะครับก็นำมาขึ้นทะเบียนกันนะครับ กลายเป็นของหายากของ rare item นะครับ ปืนหนึ่งเก้าหนึ่ง ยู เอส Army บางแบบนั้นก็มีตรา Blue Mark ของอังกฤษนะครับ แต่เจ้า Liberator ไม่มีตราใดๆเลยนะครับมีเพียงแค่สัญลักษณ์ว่าผลิตจากอเมริกาเท่านั้นเองนะครับ ปืนเหล่านี้ได้รับการตกทอดมาบางส่วนนะครับบางส่วนนั้นก็บุบสลายไปนะครับ เป็นปืนที่หายากในบ้านเรานะครับแม้กระทั่งในอเมริกานะครับปืนเหล่านี้ก็หายากนะครับ มีการตั้งกลุ่มประมูลกันเหมือนกันนะครับบางทีถ้าเกิดได้สภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ มาพร้อมกล่องพร้อมคู่มือการใช้งานนะครับก็ ถือว่าได้ราคาดีนะฮะแต่ก็คงไม่ดีเท่าพวก ยู เอส Army เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ก็จัดว่าเป็นปืนที่อยู่ในมุมมองนักสะสมนะครับเป็นปืนหายากพอสมควรนะครับ ในบ้านเรานั้นถือว่ามีน้อยมากนะครับแต่ถามว่าเชื่อว่ามีไหมผมเชื่อว่ามีนะครับก็เหมือนผีนะฮะเชื่อว่ามีแต่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ท่านใด เคยเห็นก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าเป็นปืนนอกนะฮะ ยู เอส อาร์ เป็นปืน ยู เอส นะครับเป็นปืนนอกจริงๆนะครับไม่ใช่ปืนที่ผลิตในบ้านเรานะครับ แล้ววันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่อง ปืน Liberator ขนาดจุดสี่ห้าปืนที่เขาว่ามาประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีข้อมูลประการใดก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แล้ววันหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันก็อย่าลืมนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ